พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน คงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโก พี่อยากจะเป็นไอ้หนุ่มมาดโก ถ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมมาครับ ก็เป็น part ที่ หนึ่งสำหรับ การอดนอนของผมนะครับ เป็นวันนี้ผมอดนอนนะครับทั้งวันนะครับ เพื่อจะมาถ่ายคลิปคอนเทนต์ อดนอนและเล่นเกม Minecraft นะครับ ซึ่งลำบากกูชิบหายเลย เออเออไม่ให้ตายนะครับ แล้วก็ต้อง สร้าง Nether ให้ได้นะครับนะ เดี๋ยวจะเริ่ม เริ่มแล้วแล้วกันนะครับ เออ ทำไมกดเร็วจังวะ กดทานดีกว่าท่านผู้ชม อ้าว คลิปนี้ไม่ได้นอนไอ้ ยี่สิบชั่วโมง จริงๆนะครับไม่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 ล้อเล่นนะไปให้มันแล้วกัน โอ้ยไม่รู้จะทำอะไรดีตรงนี้เครียดเลย คิดถึงแต่อะไรไม่รู้ มันหัวมากเลย ง่วงนอนนะง่วงนอนชิบหายเลยอะ นี่ง่วงนอนมากเลยอยากนอนชิบหายเลยเห็นเตียงในเกมนี้ไหม เป็นหนึ่งฮะ ไม่ไหว จิบหายแล้วโกเลมด่ากูเนี่ย โกเลมไม่เห็นไว้วิ่ง โอ้ โอ้ยจะเป็นลม แล้วคอนเทนต์ยี่สิบชั่วโมงนี้เนี่ยคือ ผมไม่ได้นอนยี่สิบชั่วโมงจริงๆนะครับ คือ เอ่อเมื่อวาน ผมนอนประมาณตีสามนะฮะ ก็ตื่นช้านะฮะ ตื่นเช้ามาก ตื่นเกือบจะเจ็ดโมงนะฮะ เราจะลุกหน้าไปโรงเรียนนะแล้วไปที่โรงเรียนก็ โห ไม่ไหวนะฮะคอนเทนต์นี่แม่งทรมานนะฮะ แต่ก็ถือว่าไม่มีใครขอ แต่เป็นคอนเทนต์ที่แปลก นะฮะ ตอนนี้ก็ป หกแล้วนะใกล้สอบแล้วไม่ได้ใกล้สอบอะพรุ่งนี้สอบเลยเนี่ย ไม่มีเวลามาทำคลิปอีกเพราะว่า จะสอบแล้ววันนี้คือผมอดนอนยี่สิบชั่วโมงคุณคิดดูว่า ไอ้ YouTube ผมก็ต้องทำเรียนก็ต้องเรียนนะฮะ YouTube ผมไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นนะแต่ว่า คือผมอยากทำให้คนอื่นได้มีความสุขฮะ ไม่ใช่ทำเพื่อแบบหาผลกำไรนะ อยากให้คนคนดูเนี่ยตลกสนุก ไม่ใช่อะไรนะมากนะฮะ แต่จะเปิดเอากำไรไหมไม่ใช่เปิดเอา ไอตอนที่ประมาณสักหนึ่งพันซับจะเปิดไหมก็เปิดนะเพื่อรับรับเงินมา เพื่อจากการที่เล่นเกมในมือถือจาก จากเกมมือถือเป็นเกมคอมพิวเตอร์ตลกตลกฮาๆนะฮะแต่ว่า นานๆไปก็จะปิด การรับเงินจาก YouTube ก็ได้นะบางทีถ้าเดือดร้อนจริงๆก็ไม่ปิดนะไม่ปิดยาวเลยก็ได้นะฮะ หรือไม่ก็เปิดตามปกตินะฮะ เพราะ ผมไม่ได้มีงานนะฮะผมยังอยู่ป หก ยังเป็นเด็กนะฮะแต่ก็คิดไปไกลแล้วนะ ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ โอเค อือฮึอือฮึ กด กด โอ้ยง่วงชิบหายเลยเกมแม่งทำผมง่วง ต่อ โอ้ยผมขอเน้นแนวนอนแล้วกัน โอ้ย ไม่อยากรู้จะฟาร์มเนื้อแกะทำไมเนี่ย ก็อย่างน้อยก็ดี มีไว้กิน เผื่อขนมปังหมดนะฮะ ยังไงนะ ถ่ายเป็นแบบยังไงนะ ถ่ายคลิป เล่นเกมกับเพื่อน my friend ที่โรงเรียน นะฮะ ก็แล้วแต่เลยนะฮะ ถ่ายคลิปด่า ไม่ค่อยแนะนำนะฮะ ที่คลิปด่ากันเนี่ย มันดูรู้สึกว่ามันไม่สุภาพนะฮะ ถึงช่องผมคำหยาบจะเยอะก็จริง มันคือการแสดงทั้งหมดนะฮะ ก็เหมือนกับหนังนะฮะ แสดงทุกเรื่องอะ ถ้าหนังไม่แสดงคุณจะได้อะไรอะ ไปยืนเอ่ออยู่หรือไงนะฮะ ไปยืนแล้วก็ นี่คือหนังนะครับ ยืนเอ่อๆอยู่ นะฮะ คุณต้องแสดงนะฮะ มันถึงจะ มีความ ยังไงนะ ความสนุกนะฮะ แล้วก็ ความตื่นเต้นของการแสดงนะฮะ มันก็ถือว่าเยอะดี บางคนก็ไม่กล้า อะไรนะ แสดงออกก็ ขอให้ แข็งแกร่งสู้ไปกับชีวิตตัวเองนะฮะ เมื่อใดนะที่ทำได้นะฮะ คุณจะก็เป็นคนที่น่ายกย่องนะฮะ กับการแสดงออกในด้านทาง ทางไหนก็ได้ที่คุณถนัดนะฮะ แล้วแต่เลยนะฮะ ผมแต่ มีความสามารถตัดต่อ จากการฝึก นะฮะ แต่แรกๆมันมันไม่มีใครบนโลกใบนี้หรอกนะที่ว่า ไอสัตว์กูตัดต่อเป็นตั้งแต่เด็กเลยอะ ไอ ผมก็ดูคลิปเขาวิธีการตัดวิธีการต่ออยู่นะฮะ แต่ผมก็เลยโอ้ยเชี่ย ในคลิปที่เขาแบบทำขึ้นมาเนี่ยคือแบบเหมือนง่วงนอนเหมือนเหมือนตอนนี้ที่ผมกำลังทำคลิปเลยอะ แบบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตัดต่อแล้วแบบตึงตึงตึงเพลงเชี่ยไม่รู้ขึ้นเต็มเลย เหมือนแบบ ไอ้เชี่ยกูไม่น่าไม่น่าโอ้ยชิต ไม่ไม่อยากดูอ่ะเพราะแบบ คลิปแม่งก็ไก่แล้วอะ แต่คลิปไก่ขนาดเนี้ย คือกูยังไงกูถ้ากูตัดต่อแบบนั้นอ่ะกูก็กูก็ไก่แล้วนะ คือผมก็เลยเรียนรู้ด้วยตัวเองนะก็ไม่ได้เอา ยังไงนะ ความสามารถของอื่นมาช่วยเลยนะเพราะว่า กูไม่สามารถ เอาความสามารถคนอื่นมาได้เช่น ไอ้นี่แม่งสัตว์วิ่งเร็วกูจะเอายังไงอะ ทั้งที่ถ้ากูอ้วนแต่ถ้าผมผอม ผมก็จะวิ่งเร็วเหมือนเขาก็ได้ นะฮะแต่ว่าความสามารถนี้มันหามันมันทำไม่ได้ไงเพราะว่าความที่เรา ไม่รู้ว่าวิธีทำใช่ไหม พอเรารู้วิธีทำ เราก็ถือว่าเรารู้แต่ว่า ถ้าเราฝึกฝนด้วยตัวเองเนี่ยเราจะรู้โดยที่แบบ ไม่รบกวนคนอื่นเขา กูเริ่มลนพูดเชี่ยเลยเนี่ย ผมพูดมั่วนะผมลนโอ้ อืม เชี่ยออกมาเป็นยาง ยืดเลย มันจะคือขี้มันย้อยลงมาเลย ใครกินข้าวอยู่ขอโทษนะครับ อืม ต่อไปก็หาทานนี่ไงทาน เอา เอ่อเซิร์ฟเวอร์ JZS TV หรือว่าซีด ไอซีดที่มันเป็นในนั่นอะให้พิมพ์ว่า JZS TV ตัวพิมพ์ใหญ่นะฮะ คุณจะโชคดีมากเลยนะเริ่มมาคุณก็จะได้ ของเช่นชุดอะไรพวกนี้มาในกล่อง ที่อยู่กับพวก ไอ้ลาวาอะไรอย่างเนี้ยเออนั่นแหละนะฮะ โอเค นอนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ โอเค นอน โอเค โอเค โอเค
This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now.